กรุงเทพมหานครร่วมกับสสสเปิดโครงการสวน สิบห้า นาทีกระตุ้นคนไทยออกกำลังกายห่างไกลโรค Ncds ล่าสุดกรุงเทพมหานครได้จับมือกับสสสเปิดโครงการมหานครกรุงเทพกับโมเดลสวน สิบห้า นาทีค่ะ ที่จะให้คนไทยได้ใช้สวนสาธารณะขนาดเล็กในการออกกำลังกาย ด้วยการใช้เวลาเดินถึงสวนสาธารณะภายในเวลา สิบห้า นาที เพื่อพัฒนาพื้นที่สุขภาวะที่ทุกคนมีส่วนร่วม Active Environment for All โดยภายในงานได้รับเกียรติจากนางสาววรนุชสวยค้าข้าวรองผู้อำนวยการสำนักงานสิ่งแวดล้อมกรุงเทพมหานครเข้าร่วมในงานค่ะ พร้อมด้วยนายยศพลบุญสม และผู้ช่วยศาสตราจารย์ปณิทัศน์รัตนวิจิตรจากโครงการเวลพาร์ค ดรนายแพทย์ไพโรจน์เสาน่วมผู้ช่วยผู้จัดการสสสค่ะ ร่วมในงาน โดยในปัจจุบันพบว่าคนไทยเป็นโรคเกี่ยวกับพฤติกรรมไม่ขยับร่างกายทำให้ต้องหาวิธีให้คนไทยขยับร่างกายกันค่ะ โดยใช้เวลาสั้นๆ ห้าถึงสิบ นาที เพื่อไม่ให้เป็นโรคในกลุ่ม Ncds หรือโรคไม่ติดต่อเรื้อรังกันค่ะ เราไปฟังทางสสสพูดถึงรายละเอียดของโครงการในครั้งนี้กันเลยค่ะ
การจัดงานวันนี้เพื่อจะให้ชี้ถึงความสำคัญนะครับว่าการมีสิ่งแวดล้อมที่เอื้อต่อการมีสุขภาพดีนะฮะเป็นปัจจัยที่เราจะต้องให้ความสำคัญและก็ต้องร่วมพัฒนานะครับปัจจัยในที่นี้เนี่ยเราส่วนใหญ่เราจะคุ้นในเชิงของกายภาพนะครับซึ่งนั่นก็จริงครับเป็นเป็นสิ่งที่ต้องเน้นแต่ว่ายังมีปัจจัยเรื่องสังคมวัฒนธรรมเข้ามาร่วมด้วยนะครับการใช้ชีวิตของคนเราเนี่ยนะครับถามว่าเราแต่ละวันเนี่ยเราไปยุ่งกับ พื้นที่กายภาพอย่างไรบ้างนะครับไม่ว่าจะเป็นการเดินนะครับการสัญจรนะครับหรือว่าการคิดที่จะออกกำลังกายเนี่ยฮะเหล่านี้เนี่ยไอ้พื้นที่ในเชิงกายภาพเนี่ยมีผลต่อเรามากเลยฮะมันช่วยให้เราตัดสินใจว่าเราจะออกกำลังกายไม่ออกกำลังกายจะเดินหรือไม่การขยับไม่ขยับนะฮะวันนี้เนี่ยเป็นวงที่เรามาคุยกันเรื่องนี้นะครับจะออกกำลังกายได้เนี่ยจริงๆแล้วมีอยู่สามปัจจัยหลักๆนะครับที่หนึ่งเลยปัจจัยส่วนบุคคลตัวเองเนี่ยความรู้ความเข้าใจโรคภัยไข้เจ็บที่เขาเป็นนะฮะอันที่สองครับก็คือเรื่องสิ่งแวดล้อมที่เอื้อนะฮะหลายๆคนเนี่ยมีความรู้อยู่แล้วแต่ว่าจะออกกำลังกายบอกว่ามันมีปัญหานะไม่เข้าถึงสวนสาธารณะเดินไม่ได้ไม่มีเส้นทางเดินเดินไม่ปลอดภัยอย่างเงี้ยเป็นตัวอย่างว่า ความรู้ต้องเชื่อมต่อกับสิ่งแวดล้อมที่เอื้อนะฮะและอันที่สามครับนโยบายภาครัฐนะครับที่จะทำยังไงให้เราเนี่ยนะฮะ มีบรรยากาศที่เอื้อนะครับมีระบบสนับสนุนนะครับบางคนบางประเทศเนี่ยเขาใช้ระบบภาษีในการที่จะเอื้อนะฮะให้คนเนี่ยออกกำลังกายเช่นเป็นลดเรื่องค่าอุปกรณ์การแต่งกายการออกกำลังกายอย่างนี้เป็นตัวอย่างนะแต่ว่าเราเนี่ยก็ใช้ระบบ นโยบายภาครัฐมาช่วยเนี่ยตอนนี้จะเห็นว่าตอนนี้เนี่ยนโยบายดีๆที่มาสร้างพื้นที่สาธารณะนี่เกิดขึ้นเยอะเลยนะครับนะฮะแล้วก็อีกนโยบายคือให้ความรู้กับสาธารณะสร้างรูปแบบกระตุ้นสังคมแบบใหม่ๆออกมาเนี่ยให้ทันสมัยเสมอเนี่ยพวกนี้เนี่ยมันจะเป็นนวัตกรรมและทำให้คนไม่เบื่อนะคนจากที่มีความรู้เดิมอยู่แล้วเนี่ยเกิดเขาเรียกว่าแรงจูงใจนะมาใช้มาใช้สิ่งแวดล้อมมาใช้สวนนะฮะแล้วเขาเองเนี่ย ประชาชนนี่แหละก็จะได้ประโยชน์เองครับนโยบายหนึ่งที่ดีมากเลยก็คือโครงการสวนสิบห้านาที นะครับก็จากการทำวิจัยของกรุงเทพเองเนี่ยก็พบว่าคนกรุงเทพใช้เวลา หกสิบ นาทีในการเข้าถึงสวนนะฮะซึ่งถ้าเราสนใจตอนนี้อีก หกสิบ นาทีก็จะให้ถึงสวนครับเราก็ไปศึกษามาพบว่าเราสามารถทำให้คนกรุงเทพลดเวลานี้ได้นะเพียง สิบห้า นาทีนะฮะโดยใช้เป็นชื่อสวน สิบห้า นาทีนะครับโดยการเพิ่มสวนนะครับเราอาจจะมีสวนใหญ่ๆสวนดีๆเยอะแล้วนะครับแต่ยังมีพื้นที่ว่างเปล่าเยอะเลยนะครับเขาก็ไปพัฒนาพื้นที่ว่างเปล่าแล้วก็ใช้กลไกของภาษีนะภาษีที่ดินที่ถ้าใครไม่ใช้ประโยชน์ในพื้นที่ต้องเสียภาษีเนี่ยยกเว้นภาษีให้แล้วก็ให้เขามาให้กรุงเทพมหานครเนี่ยใช้ประโยชน์นะฮะในในระยะเวลาหนึ่งนะฮะแล้วก็ไปพัฒนาพื้นที่กันทำให้เรากระจายสวนนี้ได้เป็น ห้าสิบ กว่าสวนแล้วนะครับแล้วก็จะมากขึ้นกว่านี้ด้วยนะแล้วก็ประชาชนเองเนี่ยโดยรอบเนี่ยเราไปถามทุกคนเห็นประโยชน์เพราะว่าเขามีสวนมาเสริมให้ถึงในชุมชนนะฮะบางสวนเนี่ยเอามาปลูกผักนะฮะปลูกผักไอ้พวก เกษตรครัวเรือนต่างๆนี่นะครับเขาก็เอามาแชร์กันนะฮะใครจะไปกินในนี้ก็ได้ปลูกกะเพราปลูกพริกปลูกอะไรอย่างเงี้ยเงี้ยเป็นต้นนะฮะ แล้วก็ทำให้ ผู้สูงอายุเด็กเนี่ยได้มีพื้นที่เกิดขึ้นนะฮะก็เป็นนโยบายตัวอย่างหนึ่งนะฮะที่เราเรียกว่า Pocket Park ตอนนี้นะฮะสวนละแวกบ้านสวนอะไรเนี่ยอันนี้ก็ถือว่าเป็นการเอาสวนเข้าไปหาประชาชนแล้วก็เพิ่ม accessibility คือการเข้าถึงของประชาชนมากขึ้นครับนั่นคือหนึ่งหนึ่งวัตถุประสงค์นะครับทำให้ในเมื่อมีสวนพื้นที่เนี่ยนะครับบางคนเนี่ยจะเข้ามาเดินนะครับมันขึ้นอยู่กับกลุ่มอายุเนาะแต่ถ้าจะเอาแบบวัยรุ่นที่อยากจะวิ่งไกลๆคงไม่ใช่เพราะว่าสวนมันไม่ได้ใหญ่มากนะฮะแต่ว่าเป็นสวนที่คนบางกลุ่มอย่างเด็กคนผู้สูงอายุเนี่ยมาใช้ชีวิตนะฮะมาอาจจะมานั่งคุยเฉยๆก็ได้มาเล่นนะฮะ แล้วก็บางคนเนี่ยก็มาจัดกิจกรรมส่วนกลางนะครับ ซึ่งอันนี้มันเป็นการขยับเขยื้อนเคลื่อนไหวร่างกายโดยทางอ้อมอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นกำลังกายเนี่ยได้แต่ว่าเราอยากได้มากกว่านั้นไม่ใช่แค่สวนเชิงกายภาพแต่เป็นสวนเชิงพบปะสังสรรค์ปฏิสัมพันธ์ทางสังคมมากกว่าครับก็เป็นไปตามนโยบายของกรุงเทพมหานครที่ครับที่เขาจะกระจายให้ครบทุกเขตนะฮะและในในแต่ละเขตก็อาจจะมากกว่านั้นขึ้นอยู่ว่าคนที่จะบริจาคเข้ามาเท่าไหร่ซึ่งก็เท่าที่ติดตามอยู่นี่ก็มีปริมาณที่เยอะมากนะครับ